วันนี้มาชมป่าในเมืองใหญ่นะคะ อันนี้เป็นป่า ข้างๆสำนักงาน ในจังหวัด ปรากฏว่ามีป่านะคะ มีป่า ร่มรื่นมาก อันที่เห็นสูงๆนี่คือบรเพ็ด บ้านภาษาอีสานก็เรียกเครือคอฮอ สรรพคุณทางยานี่เยอะมากนะคะ ขึ้นไม้สูงแบบเสียดฟ้าเลย แต่นี้ก็ข้างล่างก็จะเป็น เครือเขานะคะ เต็มเลย ต้นนี้เต็มเลย อันนี้อยู่ในเมืองนะคะนี่ ยังร่มรื่นขนาดนี้ มีนกมีหนูเต็ม เพราะว่า ส่วนนี้เขากันไว้เป็นสถานที่ราชการ สถานที่ราชการของส่วนจังหวัดเยอะเลยนะคะ ซอยนี้ ซอยเปิดเผยติดถนนมิตรภาพเลย เราก็ยังอยากให้ดูบรเพ็ดนะคะ ดูแล้วก็เป็น ต้นไม้เลื้อยที่สวยนะคะ เวลาเขา ย้อยลงมาคล้ายๆกับ ไม้ประดับ ไม้ประดับคลุมต้นไม้ใหญ่เหมือนกับฝากนะคะ แต่มันสวย ก็รอบๆยังเป็น ต้นไม้ใหญ่ ใหญ่รอบไปเลยนะคะ ก็เป็นการดีเป็นปอดของเมือง อันนี้โผล่พ้นกำแพงขึ้นมาสูง อันนี้เป็นฟ้า ก้อนเมฆชุมๆสักหน่อย หนักๆดำๆพร้อมตก มีเสียงฟ้าด้วย อีกหน่อยฝนก็จะลงแล้ว